สวัสดีค่ะวันนี้จะเอาอาหารมาให้ปลา
พากันเข้าเซเว่นของหันค่ะ <laughs> เพิ่นสิเอาอัน
เมีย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 
ไปให้ปลาโยนให้ปลาหม้องนี้ค่ะนี่ย่างไปนี่จักหน่อย เอาไปไปเถอะเอาอีหล่าได้หยังแน่ขนมปัง ขนมปังปอน กับหยัง
กับเงิน
กับทองเตะ ทางพี่ทางพี่ทางพี่ พี่ทางพี่ คุณ ไปเลย <laughs> มันว่างๆของหนูค่ะ กิจกรรมวันว่างของหนู <laughs> ห่อบักใหญ่ <laughs> ร่มรื่นดีค่ะหม้องนี้ สองข้างทางทางหยังเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วเขาเจ้าอั่น เอาหญ้ามาปลูกไหมค่ะปลูกใหม่ เขียวดีงามดี <laughs> ไปเลย <laughs> วันนี้อากาศดี ลมเย็นสบายอารมณ์ดี <laughs> วันนี้หนูมาแจกความสดใสค่ะหนูน้อยอารมณ์ดี <laughs> สายห้า สายห้าได้แบบฉบับที่เพิ่นบ่ฮู้โตเจ้าของเลย <laughs> ถ้าพ่อกับแม่ก็ยังอดหัวบ่ได้ค่ะ มึงแม่นแกะปากถุงให้เดี๋ยวแกะปากถุงขนมปังให้คนหน่อยกันเด้อค่ะ พากันนั่งเลย
เสียบ น่าจะกิน
เออบีออกก็โยนให้มัน หืมแซ่บบ่
เอ้า
หืมกินนำกันกับปลาหืม อืมเอาบีตอนใหญ่ๆกว่านั้นก็ได้ลูก เออ มันออกมากินบ่ เอามากินอยู่ตอนนั้นตัวน้อยๆมันบ่อน
เมียบ้างนี้เมีย อืมอืม
ปลาคือแมงหยัง
อืม
อ๋อนั่นนั่นมาอยู่ เอาฝนคือเริ่มรินแล้ว อืม เออฟ้าวให้มันสรุปจ้า
มันจัง มันใหญ่พู
บีออกออกอีกจักหน่อยบีเคิงบีเคิงเอา กัดออกแต่ละ กินด้วยกันกับปลา อืม ฝนลิ้นแล้วลูก เอาฝ้าวเบี้ยให้มันเลย เออ เออ ห่อบักใหญ่หนึ่งเดี๋ยวมื้อรุ่นอันให้จักเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งจังมื้อรุ่นจังเอามาให้มันใหม่ก็ได้
ไม่อยากกิน
เอากินกะกัดซากัดแล้วก็ให้มันเบียให้มันนำ <laughs> คนกินนำกัน ฝนก็ลิ้นแล้วค่ะลองดูค่ะ พุ่นน่ะ เอาเร็วๆลูกเร็วๆเร็วๆเร็วๆสิบ่ฮอดบ้านมันสิห้ำก่อน นั่นว่ามันเสียงฟ้าฮ้องแล้วติ ว่าแม่ว่าแม่นฟ้าเหลี่ยมคักๆว่าหั่น อืม เอาให้อีกจักสองสามอันก็พอ มื้อรุ่นจังมาให้มันใหม่ <laughs> ว่าแม่นฟ้าเหลี่ยมล่ะค่ะว่าหั่นเป็นเม็ดแมบ ทางใดบุเป็นเป็นผ่านสายตาอยู่ว่าหั่น อืม
จ้า
อ่ะน้ำแม่อันนึง แม่โยนให้มันพร้อม อืม ก็บ่เห็นมากิน บ่มักติขนมปัง
แซ่บ
เอ้า หมาน้อย คนหือปลากินเนาะบัดนี้เนาะ หึ มืดมาแล้วแม่งว่าแม่นฟ้าเหลี่ยมแล้วคันมันฮ้องซื่อๆบ่เป็นหยังเด้ เหลี่ยมพร้อมนี่ อืม จิ้ว เอาให้อีกอันจักอันไป อีกอันหนึ่งเด้อ น้อยสีให้มันเลย <laughs> ลูกฝรั่ง ขาดขนมปังบ่ได้ เอาไปปะนี่ไปไปฟาดทิ่มให้มัน อ่ะ เออจั่งซั้นล่ะเออนั่นอืม เดี๋ยวตัวใหญ่มันก็มากินแม่ว่ามันตื่นเฮาติ เออ ให้ลงไปประมาณสามสี่อันนี่ล่ะค่ะนี่ เออแต่ว่าบ่ทันได้เห็นปลาใหญ่บ่อนมา <laughs> มาบัดนี้ โอเค <laughs> ป๊าดเบิ่งดูค่ะพุ่นน่ะ จ้า พี่สิโยดลงแล้วมืดคักดำคัก ค่ะ อืม นั่นนั่นนั่นฮ้องมาแล้ว ฮ้องมาแล้ว ได้ยินเสียงบ่ค่ะ เอาไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆรถเฮาอยู่พุ่นไปมาไปเร็ว ฟ้าฮ้องแล้วฟ้าฮ้องแล้วลูก ฝนใกล้สิตกแล้ว Emma น้อยเมียบ้านกันเด้อจ้า
บนนี้มันแบบที่
ฝาก Emma น้อยไว้ในอ้อมกอดในเด้อจ้าอืม
ไปเรียนสนาม นี่มัน อันที่ไปเรียนสนาม
อีหยังก่อนลูก
อันนี้ก็อันนี้ก็อันที่ไปมาคือ
ว่าอีหยังนี่
อันคุณมันแล้วก็แทบอันแล้วก็แล้วก็
สิเฮ็ดหยังให้ เอฟ ซี เบิ่งบ่
มันเป็นที่เขาเที่ยมันเป็นรูปเมีย
จ้าจ้าอ่ะไปไปไปเฮาไปเว้ากันอยู่พุ่น
มันก็
เว้ากันอยู่รถพุ่นมึงมึงจักรยานจักรยานตากันลูก <laughs> เอาไปย่างวันนี้ย่างย่าง ฮะ แม่ว่าเฮาสิฮอดเฮือนซำบ่ฝนสิห้ำก่อน ขอบคุณที่รับชมที่ติดตาม Emma น้อยเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้คนหน่อยนะคะ <laughs> จ้าคลิปวิดีโอนี่ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายชุดงาม ขอบคุณที่รับชมค่ะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ